สวัสดีครับแอดมินโจ้ Gu Like Com นะครับวันนี้จะมาแกะกล่องนะฮะเป็นตัว M.2 จากค่าย WD นะครับหรือ Western Digital นั่นเอง ตัวนี้ฮะมาในชื่อ WD Black SN7100 นะรหัสก็อาจจะไม่คุ้นนะ เราเคยรู้จักแต่ 770 หรือ 850X นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย sn7100 นะเป็นน้องใหม่เลยตัวใหม่มาแรงบอกให้ตัวนี้แรงมากๆ คอเป็นไปเป็นมาเป็นยังไงนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ Western เนี่ยมี M.2 ใน Black Series เนี่ยจำนวน 2 ตัวก็คือ 770 กับ SN850X นะ ตัวนี้จะมาอยู่ในระหว่างกลางนะครับ แล้วก็เพิ่มความแรงขึ้นนะครับ ให้เกือบเท่ารุ่นพี่ของมัน SN850X เลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูที่ตัวกล่องกันตัวนี้นะฮะ M.2 นี่ตัวเล็กนิดเดียวนะ ตัวเท่านิ้วชี้ผมนี่แหละ แต่ว่ากล่องค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็เป็นการ safety นะฮะ ตัวกล่องตรงนี้นะฮะก็จะเป็น WD Black นะครับ sn7100 นะเป็นรุ่นของเขานะครับ กล่องเขาจะเป็นกล่องดำด้านนะ แล้วก็มีเป็นรูปนะครับของเจ้าตัว SSD M.2 เนี่ยฮะเป็นเงาเงาแวบๆเลยสวยมากนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นขนาดนะครับ ตัวนี้เป็น1เทราไบต์นะครับ แล้วก็มีspeed อยู่ที่ 7,250 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะ ไม่ใช่เมกะบิตนะ เมกะไบต์ MB นะฮะ B ตัวใหญ่นะ นี่ B ตัวใหญ่นะฮะ แต่ยังคงเป็น PCI Express Gen 4 อยู่นะครับ ไม่ใช่ Gen 5 นะ ขนาดนะฮะ 2280 นะครับผม โอเค <coughs> ด้านข้างก็จะเป็นรุ่นนะครับ แล้วก็ยี่ห้อทั้งสองฝั่งเลยรุ่นแล้วก็ยี่ห้อ มาดูด้านในกัน <coughs> อ๋อดูด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยเขาก็ฉลุรูไว้นะครับ รูนี้ก็สามารถมองเห็นเจ้าตัว M.2 ได้นะ ส่องดีๆก็เห็น Serial Number เลย บางครั้งเราสามารถดู Serial ได้โดยที่ไม่ต้องแกะกล่องนะฮะกล่องมีแค่นี้เลยไม่มีอะไรนะมีห่อพลาสติกนี้อยู่ด้านในครับ แล้วก็แกะห่อพลาสติกนี้ออกมา แล้วก็แงะมันขึ้นมา ตัวแค่นี้เท่านิ้วชี้จริง ๆ นะอ่ะมาดูกัน ด้านนี้ก็เสียบเข้าตัวซ็อกเก็ตมันนะ ตัวเล็กมากSanDisk ไม่รู้กล้องเห็นไหมนะแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ ก็คือแปะรุ่นแปะ serial number ตรงนี้ ด้านหลังก็มีสกรีน SanDisk อยู่นี่ก็แปลว่าตัวนี้ SanDisk ทำให้นะ Made in China นะฮะตัวนี้ Made in China นี่ไซส์1เทราไบต์ก็จะมีแค่เม็ดเดียวนะ แต่ถ้าเป็น 2 3 4 เป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามาแกะแค่ตัว1เทราไบต์ให้ดูก่อนเนาะโอเค ข้างหลังก็จะมีเป็นคู่มือมาให้นะฮะ เท่านี้เองก็มีประมาณนี้สำหรับเจ้า WD Black SN7100 นะตัวนี้ หลายๆสำนักได้ทดสอบแล้วนะครับ บางสำนักเนี่ยทดสอบมาเนี่ยแรงกว่า SN850X อีก นะ SN850X ก็คือรุ่นพี่ใหญ่ของเขาแล้วนะไอ้นี่แรงกว่าเร็วกว่า read write เร็วกว่า ไม่น่าเชื่อ แล้วก็มีประกัน 5 ปีด้วยนะตัวนี้ ส่วนราคานะ1เทราไบต์เนี่ยอยู่ประมาณสัก 2,000 กลางๆ หรือถ้าใครหาช่วงจังหวะดีๆนะครับ ซื้อตามแอปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยก็อาจจะ ได้ราคาพันปลายๆหรือ 2,000 ต้นๆนะก็แล้วแต่ช่วงเวลาก็ไปหาซื้อเอา ถามว่า1เทราไบต์เนี่ยเหมาะสำหรับมาทำอะไรนะ บางคนบอกว่าตัวนี้เอาไว้ลงไดซีพอละไดซีก็คือลง Windows รันเกมนิดๆหน่อยๆนะครับ หรือบางคนก็จะเอาเป็นไดสำรองไดดีไว้เก็บข้อมูลเก็บรูปถ่ายหรือว่าเก็บงานก็ได้นะครับ แต่ถามว่า เพียงพอไหมกับการใช้ปัจจุบันบอกเลย1เทราไบต์เนี่ยถ้าคุณลง Windows เล่นเกมในปัจจุบันนะลงได้แค่เต็มที่นะ 2-3 เกมเท่านั้นแหละ แต่ละเกมนี่ก็รอไปเกือบ นะฮะหลายร้อยจิกละ Windows อีกก็อีกประมาณสัก เกือบ100จิกอะ โปรแกรมนู่นนั่นนี่นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ราคาดี แรง ร้อนไหมไม่รู้นะครับก็ไปดูสำนักอื่นที่เขาทดสอบความร้อนกันอันนี้ผมมาแกะกล่องให้ดูว่าถ้าคุณซื้อคุณจะได้เห็นอะไรบ้างในกล่องนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ